น้องพาวเวอร์ ลูกแรดขาว สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ฟันธง อาร์เจนติน่า แชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ส่วนแสดงแรดขาว ภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายเทวินทร์ รัตนวงศวัต ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว นำเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ สร้างสีสันและบรรยากาศแห่งความสุขให้กับนักท่องเที่ยว รวมถึงแฟนบอลอีกครั้ง ด้วยการให้ “ลูกแรดขาว” เพศผู้ สมาชิกใหม่ป้ายแดงที่ฉลาดและแสนซน ประจำสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ได้ร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลก World Cup 2022 ในคู่ของขวัญใจมหาชน ที่กำหนดแข่งในวันรุ่งขึ้น ในรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมชาติ อาร์เจนติน่า-ฝรั่งเศส ใครจะชนะ โดยทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้นำธงชาติของทั้งสองทีมไปปักไว้ที่ “ลูกบอล” ที่ทางสวนสัตว์ทำขึ้น ท่ามกลางการรอลุ้นของกองเชียร์ที่ลูกแรดขาวจะไปเลือกธงชาติ เที่ยวนี้มันไม่ได้ตัดสินใจนานเลย เมื่อพี่เลี้ยงปล่อยลูกแรดขาวออกมา ลูกแรดขาวได้วิ่งอย่างรวดเร็วไปที่ลูกบอลที่มีธงชาติอาร์เจนติน่า ท่ามกลางเสียงเฮและเสียงปรบมือ ที่นี้ก็ต้องมาคอยดูว่าลูกแรดขาวจะทายผลคู่นี้ถูกหรือไม่ สำหรับศึกฟุตบอลโลก 2022 จัดขึ้น ณ ประเทศกาตาร์ ในรอบชิงชนะเลิศ ศึกฟุตบอลโลก 2022 ระหว่างอาร์เจนติน่า-ฝรั่งเศส ซึ่งจะทำการแข่งขันในวันที่ 18 ธันวาคม เวลา 22 นาฬิกา ทางด้านนายเทวินทร์ รัตนวงศวัต ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ได้กล่าวว่า การทำนายครั้งนี้ยังคงเป็นเพียงการร่วมสนุก และการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ เพื่อให้สัตว์ได้ออกกำลังกาย คลายเครียด แสดงออกถึงพฤติกรรมตามธรรมชาติ รวมถึงการกินอาหารในปริมาณที่จำเป็นในแต่ละวันตามหลักโภชนาการ ไม่ส่งเสริมให้มีการเล่นการพนันแต่อย่างใด เพราะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นกิจกรรมดังกล่าวจึงเป็นเพียงส่วนหนึ่งในการร่วมสนุกเท่านั้นค่ะ News24 สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน